สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Arena Breakout นะ ปืนผมจะมาเล่นก็เป็น P90 งบประหยัดซะหน่อย เผื่องบคนจนไง มาดูปืนที่ผมแต่งจะแต่งประมาณนี้นะครับไปเราจะไม่รีลงรีรออะไรละ ไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเผื่อคนดูอยากรู้แล้ว เกมนี้ผมก็ได้สุ่มทีมมานะครับ มันไม่มีตี้เล่นนะเนาะไอเราก็ต้องมาคนเดียว ทีมสุ่มมันก็ไม่ได้ว่าจะเลวร้ายอะไรนะ แต่มันแค่มั่วของนั่นแหละ ส่วนมากผมจะเจอแต่มั่วของอ่ะ ไอเรายิงแทบตาย พันยารีกระสุนแป๊บเดียวกลับมาอีกที ของหายหมด เราก็จะมาโยกเข้าไปเล่นในคลังแสงนะครับ ก่อนหน้านี้มีคนโยกประตู1นาที40ไปแล้วนะ ฝั่งไกลๆนู่นเลย เราน่าจะได้เข้าก่อนเพราะเรา1นาทีเอง เราดักเล่นแถวๆนี้ก่อนนะ รอประตูเปิดเราก็วิ่งลงล่างไปดูเซฟกันดีกว่า เซฟไอเราก็นึกว่าจะมีของแดงอะไรบ้าง ไม่มีอะไรดีเลย ปั๊มยาก่อน เมื่อกี้ตอนเปิดเซฟเหมือนจะมีคนเปิดประตูมาแล้วนะ ตรงประตู1นาที40อ่ะ เหมือนจะมาละ เราเดี๋ยวค่อยขึ้นไป ดูของที่วางก่อนนะ อย่าลืมดูของที่วางเด็ดขาดในเกมเนี้ย แมปนี้อย่าลืมเด็ดขาด ผมเจออย่างบ่อยอ่ะสร้อยคอพวกของแดงอะไรเงี้ย โอเค ไม่มี เราไปเล่นข้างบนดีกว่า เราไปดักเอาแม่งเลย เหมือนเพื่อนเราจะฆ่าได้1ตัวแล้วนะ เราไปดักเลย โอ้โห บอท โอ้ย โอ้โห เกือบตายเนี่ย บอทฟอร์เจาะซีแน่เลยตัวเนี้ย โอ้โห ดูเพื่อนเราบวกดิ มันจัด เดี๋ยวลงไปหาปั๊มยาก่อน แต่บอทก็ยิงแรงเกิน ดูดิ อกแดงเลย เหมือนศัตรูจะอยู่ตรงเซฟแรกนะครับ เดี๋ยวเราตรงฝั่งขวานี้ไปดักแม่งเลย ดักเอามันเลย เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง เอ้ย เอา เผลอกดผิด จะกดเลเซอร์ไปกดเปิดหน้ากากซะงั้น ดีนะมันไม่ยิง โอ้ย ไอตัวนี้ไฟฉายด้วย รอก่อน โอ้โห มันฆ่าเพื่อนเราไปละ วิ่งใส่แม่งเลย โอ้โหหมวกดำเซน6แน่เลยตอนเนี้ย เราต้องค่อยๆเล่นละเราเป็นเจาะซีด้วยน่าจะไม่ไหว ยิงขารอมันมารอมันเข้ามาหานะ มันมาละ เอาโดนเพื่อนฆ่าไปละ ดีนะถ้ามันมาผมอาจจะสู้ไม่ไหวนะเนี่ยมันเซต6ไม่รู้ว่าเซต6ไหมนะเกาะเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเราเช็คคนดูก่อน ไม่น่าจะมีแล้วมั้งผมฆ่าไปตัวหนึ่งเพื่อนฆ่าตัวหนึ่ง เอ้ยเพื่อนฆ่า2ตัวนี่ ไม่น่าจะมีละเอาเพื่อนบอกชัดเจนอะไรอะ ปิดประตูก่อน โอเคปั๊มยาพารายาน้ำ ปิดประตูให้หมดนะคนอยู่ด้านนอกดูเซตอะไร โอ้โหว่าแล้วเซต6ดีนะมันไม่เข้ามาหาผมอะ AR57 ด้วยประเด็น ผมฆ่าตัวนี้เดี๋ยวค่อยฟาร์ม เช็คดูคนก่อนนะครับอย่าเพิ่งฟาร์มนะ ไม่รู้ว่าจะมีไหม เพื่อนตายตรงนี้นี่เซฟเปิดยัง อ๋อเปิดไปละเซฟเล้าล่ะเปิดหรือยังเนี่ยอยากได้ของแดงบ้างอ่ะไม่ได้นานแล้วนะของแดง เซฟเรายังไม่เปิดขอเปิดละกัน ขอของแดงเถอะ ขอเหอะเกมทำร้ายจิตใจซะเหลือเกิน <laughs> ขอเถอะนะโอ้โหสิ้นหวังจัด มึงไม่มาละของแดงเอาแหวนมาเก็บไว้ในเซฟ ไม่องไม่เอามาลักของลงของแดงเนี่ยไม่ออกซะเลย รีกระสุนดีกว่า เดี๋ยวไปเช็คคนต่อไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ เช็คคนหมดคลังแสงละไม่มี แต่ตอนนี้ดูเหมือนด้านนอกจะมานะ ดูดิ มาละขึ้นเสียง พบศัตรูบอกเพื่อน
Enemy detected. Enemy detected.
เพื่อนก็บอกพบศัตรู ขึ้นไหมจะขึ้นตรงนี้ไหมเสียงมาแถวๆนี้นะ รอดูก่อน นี่เสียงมาละ จะขึ้นไหมเอ่ยรีกระสุนก่อน ถ้าไม่มาขอโซยศพรอก่อนกันละกัน ดูดิกระเป๋ามีอะไรบ้างกระเป๋าใหญ่น่าดู เอาหูฟังมาก่อน เฮ้ยมันมาแล้วนะครับ ไม่ได้การละต้องไปดัก ขึ้นตรงนี้ดักเลยเฮ้ยมันมาแล้วดักไม่ทัน ซูมรอเลย จะโผล่ไหมจะโผล่ก็โผล่มา บอกเลยถ้าโผล่ทีนึงนะไปหวันแน่อะ โผล่มา เสียงเปิดประตูในห้องฝั่งขวาเราน่าจะมีอยู่ เสียงง้างระเบิด มันจะปาตรงไหนอะ วิ่งก่อน ส่วนปาด้านหน้าปาในห้อง มารอตรงนี้แหละ โผล่มารออยู่ โผล่ปุ๊บตายปั๊บเอาดิ รออยู่เนี่ย เรียบร้อยบอกไม่ฟังไงโผล่ปุ๊บตายปั๊บเป็นไงล่ะ เสร็จไปหนึ่งละเดี๋ยวเราเข้าไปชาร์จเลยนะรีกระสุนก่อน ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวเดี๋ยวเราค่อยไปดู ดูจากขึ้นเสียงแล้วน่าจะมี3ตัวน่าจะครบตี้เลยแหละผมฆ่าไป1เหลืออีก3เปิดประตูตรงนี้ล่อมันนะแล้วก็เข้าประตูตรงนี้ เข้าไปนั่นไงตัวหนึ่งนั่นไง2ตัว3ตัวโอ้โห โอเคเสร็จไปหนึ่งตามด้วย2แล้วก็ไอตัวนี้3หมดตี้ไปเด้ มัวแต่ปาระเบิดอะไรเล่าผมอยู่ในห้องนี้-4นะบอกเพื่อน มา จากนี้แล้วก็ฟาร์มของแบบชิลๆอิ่มเลยอะอิ่มน่าดูอะบอกเลยนี่กระเป๋าใหญ่ด้วย ตัวนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ ลงไปดูตรงนู้นก่อน กลัวเพื่อนมันมั่วของอ่ะ อย่ามั่วนะเฮ้ยขอฟาร์มก่อนฉันขอฟาร์มก่อน ตัวนี้ใช้ปืนอะไรเนี่ย กระเป๋าไม่เท่าไหร่ปืน MP5 หรอ เก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อถ้าช่องมันว่างค่อยๆมาเก็บทีหลัง แม่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ก็ได้อยู่ฉันขอ1อันได้ไหม ใจเย็นนะเพื่อน ไอเราฟาร์มไม่อิ่มเลยขอซะละไอตัวนี้ RPK เกาะ5ซะด้วย หูฟังดี โอ้โหกระเป๋ายังใหญ่แบบนี้แหละ เอาให้อิ่มเลยตาเนี่ยถอดเก็บเสียงไปซะ เป็นไงล่ะP90งบประหยัดใครที่ไม่มีเงินมาเล่นP90ได้นะ มันดีอ่ะเห็นไหม โอ้โหแบบอิ่มอ่ะตานี้อิ่มเลยอ่ะ ผมว่าP90ดีอยู่ส่วนตัวผม เอามาเล่นได้นะใครที่ไม่มีงบอะไรอ่ะซื้อมาเล่นเลยคุ้ม แต่มันไม่ประหยัดที่กระสุนกับแม็กอะดิอย่างแพงเลยกระสุนอ่ะแต่ปืนนี่งบประหยัดจริง ถ้าไม่มีจริงๆก็เอาเป็นเจาะเนื้อก็ได้ถูกๆเอง มันก็ดีอยู่นะ
There's no escape for you! There's no escape for you! Drop your weapons now! Attention to battle engaged!
แม่ อิ่มไม่อิ่มก็ดูเอาเถอะ เดินไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำหนัก71แล้วเนี่ย น้ำหนักแค่เดินไม่ได้เหรอยังไม่อิ่มเลยกระเป๋ายังโล่งอยู่เลยเห็นไหม ไป แทงยาฟ้าฟาร์มต่อดีกว่า มาดูศพเพื่อนกันนะเผื่อจะได้ของอะไรบ้างเมื่อกี้เพื่อนเปิดเซฟใช่ไหม ได้ของอะไรไม่เอ่ยเพื่อนเอ้ยซีช่อง โอ้โหไอเราก็ลุ้นของแดง ได้ของทองมาได้อยู่อันนี้60,000มั้งเอาไว้ในเซฟปะ เอานี้ไว้ในหลิกอ๋อหลิกเต็มไว้นี่ก็ได้ ยังไม่เต็มเลยของอ่ะขออิ่มๆนะเฮ้ยตาเนี้ย เฮ้ยเอาของแต่งให้เพื่อนด้วยไหมเอ้ยเอาดีกว่า ลังเลนะลังเลเอาไปให้ก็ได้ เพราะว่ายังไงกระเป๋าก็โล่งอยู่แล้วเอาไปให้นั่นแหละ ถอดกระสุนให้ด้วย ผมก็วิ่งฟาร์มมาสักพักนึงละ ไม่มีอะไรเลยปะโยกกลับกันเถอะ มาดูกันว่าจะออกเท่าไหร่นะตาเนี่ย เราก็ได้ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะออกเท่าไหร่ ไม่น่าถึงล้านมั้ง ของไม่ ถ้ามีของแดงน่าจะถึงอยู่ 680,000 ก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่ ฆ่าไป5ตัวเนี่ย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย